ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเหล่าคีถึงไม่ค่อยถูกโจมตีโดยไม่รู้ตัวจากสิ่งมีชีวิตจากวาร์ปสิ่งนี้ต้องขอบคุณ Pan Spectral Scanner มันเป็นอุปกรณ์กักเก็บและวินิจฉัยข้อมูล ที่มีประสิทธิภาพเป็นอย่างสูงของเหล่าคินแห่ง League of Votann ซึ่งในบางทีจะถูกเรียกกันในชื่อว่า Pan Spectral Array ตัวเครื่อง Pan Spectral Scanner จะมีอยู่หลากหลายขนาดแตกต่างกันออกไป ตั้งแต่รุ่นขนาดเล็กที่เอาไว้พกพาติดตัวไปได้ ไปจนถึงรุ่นที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาและนำไปติดตั้งบนยานพาหนะ ตลอดจนรุ่นที่มีขนาดใหญ่มากๆ ที่มักจะติดตั้งในพื้นที่โล่งกว้างขนาดใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่ายิ่งเครื่องที่มีขนาดใหญ่มากขึ้น ก็จะมีกำลังและความสามารถในการวิเคราะห์ที่สูงกว่าเช่นกัน ตัว Pan Spectral Scanner มีประโยชน์ทั้งในการสำรวจเชิงยุทธศาสตร์และการรบกับข้าศึก มันมีความสามารถในการตรวจจับพลังงานได้หลากหลายสเปกตรัม ไม่ใช่เพียงแค่สสารทึบเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการตรวจจับคลื่นพลังงานข้ามมิติ ซึ่งพลังงานข้ามมิติที่เด่นชัดที่สุดก็คงไม่พ้นคลื่นพลังงานจากวาร์ปทำให้พวกเขาแทบไม่เคยถูกศัตรูจากวาร์ปเข้าเล่นงานโดยไม่รู้ตัวเลย และหากเครื่องสแกนตัวนี้ตรวจพบทรัพยากรทางธรรมชาติที่มีค่าต่อเหล่าคิน มันจะทำการปักหมุดพื้นที่นี้ในทันที ด้วยการส่งสัญญาณกลับไปยังเครือข่ายดาวเทียมของลีกและจดจำพื้นที่ตรงนี้เอาไว้อย่างแม่นยำ จากนั้นสมาพันธ์เหมืองแร่แห่งคาโทเนียน ก็จะเริ่มดำเนินแผนการขุดสำรวจ และเก็บเกี่ยวทรัพยากรจากพื้นที่นั้นโดยทันที